เขียนดอเด็ก
เลย ดอเด็กเอาวงกลม
ดอเด็กต้องวงกลมก่อนนะวงกลม
วงกลมก่อนครับ
กลมกล
โค้งแล้วก็โค้งลงโค้งขึ
ม โอเค้
นแล้วก็โค้งล
แบบ เรา
ง ใช่ดอเด็กอ่ะตัวต่อไป
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้จริงเหรอ
ตัวต่อไปหืม
หนูอยากกินน้ำอยากกินน้ำอยากกินน้ำ
อ่ะดอเด็กเขียนไงครับ
แล้วแต่ต้องวงกลม
ต้องวงกลมก่อนอ่ะวงกลมดิ
ต่อเต่ากับทอถุงสระหารด้วย
ใช่ ใช่ อ่ะแล้วเด็กวงกลมให้ดูหน่อยวงกลมแล้วไปทำยังไงต่อ
แล้ววงกลมก่อนวงกลม
อ่ะวงกลม ขีดเส้นตรงลงมา
หนูได้กินหนูจะกินให้ให้ให้ถึงแล้วครัวแล้วมาให้ดูโทรศัพท์แล้วนั้นก็เสร็จแล้ว
แล้วก็โค้ง ว้า ว้าสวยจังเลยเก่งมาก
อันนี้มีแดงด้วยแดงแดงอันเนี้ย
การบ้านลูกแดงๆอ่ะอ่ะ
การ
การบ้าน
การบ้าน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 
นะบ้านก็บอใบไม้การบ้านก็กอไก่ไงใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
แล้วก็แล้วก็ไก่กับหนูหนูเลยอันนี้
สระอานอหนูแล้วก็ไม่โท
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ไก่สระอา
สาระอะ
อันนี้คือไม่โทลูก
ไม่โทรเหรอไม่เธอไม่เธอไม่เธอ
ครับไม่โท อ่ะ
อาวันจะโทรมาเดี๋ยวเราวันจะโทรอาวันจะโทรมาเดี๋ยววันจะโทรถ้าจะโทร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 สวัสดีค่ะโทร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 
มันใช่ไหมเล่า
โทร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 
มีการแต่งเพลงเอง
โทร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 
อ่ะดอเด็กแล้ว อย่าเยอะอย่าเยอะอ่ะดอเด็กตัวต่อไป
ดอซา
วงกลมวงกลมเร็ว
เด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 
ตัวอะไรตัวอะไรเนี่ย บอกแม่นี่นี่ตัวอะไร
เด ดอ เต่า
ดออะไร
ยอหญิง
เด็กตัวอะไรเร็วๆ
ยอตัวยา
ตัวอะไรบอกแม่กัน
ยอหญิง
ขี้หมาคนชอบแกล้งตัวอะไรบอกแม่เร็ว
ชอกกระเทยคู่
ไม่ใช่
กันยอหญิงโสภายอหญิง
ตัวอะไรบอกแม่ก่อนเร็ว
ตัวยอหญิง
ดูดีๆอ่ะตัวอะไรเร็วๆ เร็วๆตัวอะไร
ดอ เด็ก
ดอเด็กอ่ะเขียนตัวต่อไปเขียนดอเด็กตัวต่อไปสิ
ตอนเด็กก็เขียน
ดอเด็กเขียนยังไงไหนอธิบายให้แม่ฟังดิดอเด็กเขียนยังไง
อ่ะ แล้วแม่สีอยู่ไหนแม่สีอยู่ไหนอ่ะ
ดอเดี๋ยวสีระบายทีหลังดอเด็กเขียนยังไงเขียนให้แม่ดูก่อน
เด็กต้องเขียนแต่ก่อนแล้วก็คล้องคล้องคล้องแล้วก็
โค้งอ่ะไหนเขียนวงกลมให้แม่ไหนแม่ดูซินิวจะทำได้หรือเปล่า
แล้วก็คล้องไปทางฟ้าแล้วก็คล้องไปทางขวาแล้วก็
ไปบนท้องฟ้าเลยเหรอ
ใช่คล้องไปคล้องไปทางฟ้า
อ่ะอ่ะ เหรอเหรออ่ะอ่ะ
เล ย
อ่ะจับดินสอ
แล้วก็ถึงท้องฟ้าเลย
อ่าไหนลองเขียนดอเด็กแล้วโค้งโค้งไปถึงท้องฟ้าให้ดูหน่อยอ่ะดอเด็กวงหัววงกลมม้วนหัวกลมกลม
แล้วก็ไปถึงน้องเลย หนูจะขึ้นไปทางฟ้าเลย
หัวกลมกลมก็ขีดลงมา
ขึ้นไปท้องฟ้าแบบนี้เลย
ว้ายออกไปข้างนอกเส้นไม่ได้เดี๋ยวมันไม่สวย มันสวยไหมอ่ะ
มันมันมันขอขวดไปแล้วมันขอขวด
อ่ะลบเลยลบเลยไม่สวยอ่ะ
ให้หนูตกไป
เสร็จหรือยังวงกลมได้ยังครับเร็ว
ได้แล้ว
วงกลมอ่ะวงกลม แล้วก็โค้
อุ้ยตรงนี้สวยจังเลยตรงนี้สวยอ่ะ
ง ว้าวทำไมตัวนี้สวยจังเลย
ออกหน้าเส้นนิดเดียว
อ๋อนิวตั้งใจเหรอ่ะลูก
ขอได้
ไม่ได้แม่จะถือไว้ก่อนอ่ะอันต่อไป แถวนี้ตัวนี้อ่ะเห็นยังไง
ต้องวงกลมหรอ
ครับวงกลม ขีดลงมาแล้วก็ขีดขึ้นไป
นี่แล้วก็ขึ้นมาทางนี้เลี้ยวซ้าย
อ่ะตัวต่อไป
A B C D W X Y N Z L I W
เขียนดอเด็กก่อนไม่ต้องไป
T
A B C เร็วๆอ่ะเขียนดอเด็กก่อนเดี๋ยว
T T วันตรงไปวันที
A B C ทีหลัง
นี่
อ่ะตัวต่อไปเร็ว
U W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  B U U V W W U U W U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 
ต่อเต่าเขียนยังไงต่อเต่ามีหยักหยักด้วยนะ
U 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 U
ต่อเต่ามีหยักหยักด้วย
เต่าหลังตุ้งทอดถุงแบกคนทอทหารอดทนต่อทงคนนี้ยังมาหนูควัก ฮะ
ไหนมีจะมีหยักหยักไหมนะแม่ดูดิมีหยักหยักเปล่า
ควักเหรอ ไม่มี
ว้ายผิด
อ้าว
<laughs> ต่อเต่าโค้งหัวกลม
เอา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 ท้ายวางไว้
ๆอ่ะต่อเต่าโค้งหัวกลมๆให้แม่ดูสิ
เอ้ยเอ้ยเดินเดินเอ้ยเดิน
อ่ะ เร็วสิโค้งหัวกลมๆอย่าไปยุ่งกับยางลบเลยเร็วๆ ต่อเต่า
ตาวกลมลงแม่รัก
ก ลมๆมีหยักด้วย
แม่รักสิ
รักสิรักสิถ้านิวไม่ดื้อรัก
แม่ รักแม่รักแม่รัก
อ่ะรัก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 อืมจุ๊บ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 อืม
จุ๊บจุ๊บ เอาโทรศัพท์วางเอาสับ
เออไม่เอาไม่เอาเอาเร็วอยากอยาก
เดี๋ยวจะให้เอ็ม
นิวอย่าลืมอยากบนข้างบนนะเร็วจะถึงตอหยักแล้วนี่ยังไม่หยักเลยตรงเนี้ย อ่ะขึ้นไปแล้วก็หยักนิดนึงนะขีดขึ้นแล้วก็โค้งลงหยักหยักด้วย <laughs> โอ้โหแล้วอันนี้เขียนยังสวยเลยนิวดูนะ นิวรู้ไหมต่อเต่าหยักหยักยังไงอ่ะ
ใคร
เขียนตัวต่อไป วงกลมโค้งลงมาหยักหนึ่งหยักสองใช่ถูกต้องลูกว้าวสวยจังนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละเก่งมาก
อยากหนึ่งอยากสอง
ขีดขึ้นขีดขึ้นไปแหลมแหลมแล้วก็โค้งลงมา
มันมันไม่มีอยากเด็กตัวถูก
ถูกไม่มีหยักลูกมีแค่นี้พอง่ายไหม
ง่ายสิ
ง่ายอ่ะ
เหมือนกอไก่เลย
วงกลมเหมือนกอไก่แต่มันมีหัวขีดขึ้นไปโค้งโค้งแหลมแหลมมีแหลมแหลมไหมอ่ะอันนี้มันไม่แหลมเลยอ่ะ อ่ะเอาใหม่เอาแหลมแหลมนะ โค้งขีดโค้งไปแล้วก็แหลมแหลมใช่
อันนี้
เดี๋ยวนี้ลบนะอันนี้มันไม่สวย
ไม่ไม่ไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
มันไม่มีแหลมแหลมมันนิวต้องทำแหลมแหลมด้วยอ่ะ วงกลมเขียนหัวออกไอหมาอ่ะ สวยตรงไหนวะถอถุงตัวเนี้ยขี้เหร่จัง วงกลม
เดี๋ยวจะเอาขี้เหร่อีกดีกว่า
<laughs> คนอะไรเขียนถอถุงขี้เหร่จัง เออ
ขี้เหร
เออตัว่นี้สวยตัวนี้ไม่ขี้เหร่ลูกตัวนี้สวยแม่ชอบอ่ะ วงกลมโค้งไปข้างขีดขีดนี่ยกดินสอทำไมเล่าเนี่ยเอาใหม่เนี่ยนิวยกเขาไม่ยกดินสอลูกขี้เหร่เน่ขี้เหร่เน่ขี้เหร่เน่หมา
ขี้เหร่